อืมหัวใหญ่มาก
ซื้อห้อมสิ
อืม
บางส่วนมันใหญ่กว่านี้คน ใหญ่กว่านี้ก็มี
นี่ไหมกว่า มันใหญ่กว่าเลนสิบเองนะเนี่ย
อ่านวะ
ขนาดหัวนะเจ้า นี่เป็นว่าหัวบ่ใหญ่นะเนี่ย หลายปีหัวใหญ่แล้วนี่ แต่ส่วนตัวแพงของมันใหญ่แล้วนะเนี่ย หัวเราะ ขนาดหัวเจ้า สวัสดีเจ้า คลิปนี้แพงพาลงสวนเจ้าเนาะ มาถึงตีเลยเจ้าเนาะวันนี้แพงมาที่อำเภอน้ำปาดเจ้า มาอุดหนุนหอมแดงนะเจ้านะของชาวบ้านเจ้า ที่นี่จะเป็นถือว่าเป็นแหล่งใหญ่ ของจังหวัดเลยเจ้าเนาะที่เป็นปลูกหอมแดงกันนะเจ้าเนาะ แพงเคยมาอุดหนุนเปิ้นหลายปีละวันนี้ก็จะมาอุดหนุนอีกนะเจ้าเนาะ ติดใจหอมที่นี่เจ้า หัวใหญ่แล้วก็เก็บได้เหมือนเลยเจ้าเนี่ย ไปนี่แพงพามาดูสวน นี่นี่ นี่เป็นแปลงหอมแดงที่เปิ้นปลูกนะเจ้า เห็นก็เปิ้นจะทำเป็นแปลงน้อยๆประมาณสักวาเนี่ยทำแค่นี้ คล้ายๆกับบิ่งนาเข้านะเจ้าเนี่ย ข้างบนตรงที่เขาทางเดินที่เป็นแบบคันนา เห็นก็ แล้วทำเป็นหลุมแล้วเปิ้นก็จะใส่น้ำประมาณนี้เลย นี่ อันนี้มันจะแตกต่างกับการปลูกที่บ้านแพงมากเลยเนี่ย โอ้ เปิดหน้าได้เด้อ <laughs> อุ้ย หอมใหญ่หอมหัวใหญ่ปะ นี่หอมแดงน้ำปาด
จะหอใหญ่เอนั่นกันเออะไร หอใหญ่
แต่ที่นี่หอมหอมที่นี่หอมดี ปีปีก่อนเคยมาซื้อ <laughs> งามเนาะดูดิ
เคยเห็นนี่เนี่ยเขาว่า
พาดเอ็ม หัวใหญ่ๆเจ้า
อ๋อ อืม ตอนนี้ง่ายเลย
หัวหอมแดงน้ำปลาเจาะ พอหัวเตอะ
อืมขาย
อืม
หัวไม่ค่อยใหญ่เนี่ย
แต่ว่าอุ้ยมันใหญ่กว่าบ้านหนูอยู่ได้เนี่ย
เนี่ย
เออ ใหญ่กว่าบ้านหนูที่เชียงราย หอมอันนี้เป็นทำทำพันธุ์ต่อได้ไหมคะ
ได้พันได้
อันนี้ทำพันธุ์ต่อได้เลยใช่ปะ
ซื้อทำพันธุ์ไว้ปีหน้า อืมหน้าปลูกฝน ใช่
ยิ้มก็ไม่เห็นติ
เออโอเยว
เอาตาเห็นก็ก็พอละ
บ่ฮะอ๋อกะ
อันนี้ของของเราเบิร์ตที่จ้ะ
เออของป้านั่นนะป้าเสียเสื้อสีฟ้า
เออ
เห็นหมดเลยเนี่ย
เจ้าของเขาได้ล่าเลยเออนะเจ้าของเขาได้ฟ้านะ
ถ่ายเอาเจ้าของเขาไปด้วย
เอาเขากล้องไปน้ำ
มาแต่บ้านไหนแล้วเนี่ย
หนูคนเชียงรายจ้า
โอ้คนเชียงราย เชียงรายก็มีหอมเหมือนกันเหรอ
มีจ้ะแต่ปลูกไว้แค่กินจ้ะไม่ไม่ได้เฮ็ดไร่จังซี่จ้ะ
ไม่ได้ทำขาย
จ้ะ
ไปฮอตแค่ลำพูนนี่เนาะไม่ได้ไปฮอตเชียงรายเนาะเออลำพูนลำปาง ว่าเออไว้ไปอันที่ว่าเชียงใหม่วัดอัน เจ้าเขาทำใจได้วันไหนแม่ว่าได้ไป
อยู่อำเภอเชียงของ
อืม
จังหวัดเชียงราย
อืม
อืมหอม
ไปจะเอาใส่นี่ไปแล้วจ้ะ มาตั้งแต่เช้าไหมคะ หนูพยายามจะว่าภาษาที่นี่อยู่นะเนี่ย <laughs> คือบ่
แต่ลาวเว้าภาษาใด
อันภาษาภาษาทางนี้คือคือจังภาษาบ้านบ้านแฟนเลยจ้ะภาษาคอนซาน คนคอนซานจ้ะแฟนหนู
แต่ว่า
อ่าชัยภูมิจ้ะ สำเนียงคือกัน <laughs> จ้ะอีสาน
อีสานอีสาน เออทางเลยเออ
สำสำเนียงคือกัน
สำเนียงคือกันพิษโลกเลย อืม สำเนียงนี้
แต่ว่าชัยภูมิก็ไล่ภาษาคือกัน
อืม
ไล่สำเนียง
เออสำเนียง แต่โกนไปกรุงเทพ ขึ้นรถไฟไปเขาเป็นระดับในทีนี้ในหักในหุ่นทีนี้ แล้วยินเขาบอกกันทีนี้นะสำเนียงให้เขาบอกเขาไปเป็นชุดที่ละไปเป็นแก๊งของเขาอะ เนี่ยเข้ามาหาต๊อบต๊อบต๊อบเด้อ เขาฟังเสียงเขาเว้านะ เขาว่ามันเว้าน้ำดีฮะเขาว่านะ เขาบ่เคยได้ยินเสียงเขาเว้าลาวนะ เขาเอ้ยมาเข้ากล้องด้วย เข้ากล้องเลย เขากล้อง
หัวเนาะ หัวใหญ่มาก
คือห้อม
อืม
บางส่วนมันใหญ่กว่านี้คน ใหญ่กว่านี้ก็มี
นี่ไหมกว่า มันใหญ่กว่าเล่นสิบเองนะเนี่ย
เออ
ขนาดหัวนะเจ้า นี่เป็นว่าหัวบ่ใหญ่นะเนี่ย หลายปีหัวใหญ่แล้วนี่ แต่ส่วนตัวแพงของมันใหญ่แล้วนะนี่ พอแล้ว พอขนาดหัวเจ้า ดอกหอมเจ้า ไปกินกัน อันนี้เปิ้นบ่หวงนะเจ้าดอกหอมเพราะเปิ้นเปิ้นเก็บขว้างอยู่แล้ว เพราะว่าขาย บัก ไม่เก็บขายนะคะดอกหอมอ่ะ
มันไม่มีคนซื้อ
เออเสียดายเนาะ
เดี๋ยวเก็บนิดก่อน
แต่ถ้าหนูเหมาสวนนี่หนูจะซื้อดอกหอมด้วย ดอกหอมไปเก็บ
รสไก่
พอแล้ว
เอา
ฮะ
งามจัง
เอาไปพัดเจ้าเปิ้นบ่หวงนะเจ้าดอกหอมเนี่ยนะ เสียดายเนาะ
เอาจังน้อยขนาดเดี๋ยวไปนึ่งกิน
เออนะที่เด้อ เนี่ยฮักขี้หูด
ผักขี้หูเจ้า
ขี้หูด
เจ้าท่านี่เอิ้นอีหยังจ้ะ
ฮักหึก
ฮะ
ฮักหึก
เหิก
หึก
เหิก
หึก
โอ้ย
มาฮักหึก
มาหาเหิกโอ้ยชื่อเนาะ
ฮักหึก
เอาไปกินกับน้ำพริกกับแจ่ว สักหน่อยก็ได้เจ้า ส่วนเนาะ
เอิ้นผลยางกันนะเนาะเขาบอก
ผักชีงามจังดอกละ พอเอาไปแค่พอกิน <laughs> ปลูกงามงามเนาะ อันตอนตอนที่น้ำมาหลายๆปีก่อนเป็นตรงนี้ท่วมบ่
ท่วม
โอ้
เขานอนเลยข้ามไปนอนเลย
ที่
เป็นทะเลไปเลย
เอาละเจ้านี่ก็เป็น วิถีชีวิตนะเจ้าเนาะวัฒนธรรมของคนที่นี่เจ้าบ้านต้นม่วงอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้าอาชีพที่สร้างรายได้ของคนพื้นที่นี่เลยนะเจ้าเนาะ อ่ะเอาละเจ้าเนาะแพงก็ขอฝากคลิปเพียงตัวอีเจ้าก็ขอขอบคุณการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปอ่ะเกมนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า